มาแล้วเนาะ ก็กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆ ท่านอีกรอบเด้อเนาะ ก็มื้อนี้ก็มาพ้อกับหวานใจอีกรอบเนาะ กับช่วงฮานอยเนาะพี่น้องเนาะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หวานใจนำเด้อเนาะ เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงปังๆ กับแนวทางฮานอยมื้อนี้เนาะ ก็ขอให้แตกทั้งสี่นอยให้กับพี่กับน้องเด้อ ก็มื้อเช้าก็เข้าไปเนาะ นิเคอิเช้าก็เข้าไปรอบแรกเนาะ 43 เนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบใจ 43 เด้อเนาะ ก็เข้าตัวบน 18 ที่หวานใจได้แถมให้อาจารย์เนาะ ตอนที่ไปลงที่ไลฟ์สดเนาะพี่น้องเนาะ ก็แสดงความยินดีท่านที่ติดตามช่องทางแนวทางของหวานใจกับอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็เฮาก็สิมาปังกันอีกรอบเนาะ กับช่วงฮานอยเนาะพี่น้องเนาะ ก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภออกไปเด้อเนาะ มื้อนี้ก็สิมาแบบแนวแบบปากแดงๆ หน่อยหนึ่งเนาะ <laughs> แม่นปากกินเลือดมา <laughs> ก็ความจริงก็บ่ได้แดงแฮงดอก แต่ว่าเวลาเฮาเข้ากล้องเนาะ มันก็อันฟิลเตอร์มันก็สิออกมาแบบแดงๆ แบบแดงแป๊ดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ก็คือว่าสีหงอยๆ หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง <laughs> ก็คิดฮอดคนที่เนาะ คนที่เดินทางเนาะพี่น้องเนาะ ก็แบบว่าเฮาแบบมาอยู่นำกันแบบมันก็รู้สึกผูกพันแล้วก็คิดฮอดเนาะ แต่คิดฮอดก็ต้องทำใจเอาเนาะ ก็มีเวลาก็ค่อยมาเจอกันอีก ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮาก็มาให้โชคให้ลาภกันคือเก่า แต่ว่าที่สังเกตเบิ่งเนาะ เวลาที่เฮาแบบว่ามาอยู่นำกันแบบว่าให้แนวทางเนาะ รู้สึกว่าหวานใจ แนวทางของหวานใจแบบหงอยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ค่อยแบบสิปังปานใด จึงเป็นจั่งใดเนาะเนาะ หรือว่าดวงหวานใจกับอาจารย์เป็นจั่งใดเนาะ ช่วงนี้เนาะ ก็รู้สึกว่าบ่ได้อันปังๆ ให้พี่น้องหลายมื้อแล้วได้เนาะ ก็มื้อนี้ก็ขอภาวนาให้เข้าทั้งสี่หน่วยให้กับพี่กับน้องเด้อขอให้เข้าตัวเจาะตรงๆเนาะจากรอบสองรอบก็ยังดีพอได้เนาะค่ากับข้าวตอนเย็นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ หมู่เพื่อนหรือว่าพี่น้องที่ บ่มีแนวทางจะเล่นเนาะพี่น้องเนาะก็แชร์เผื่อว่ามื้อใดที่แนวทางของเฮาปังเฮาก็สิได้บุญ ได้อัน บุญนำกันหั้นแหละเนาะก็ฝากเด้อก็ขอกำลังใจจากพี่น้องหลายๆท่านที่ กำลังเข้ามา ติดตามช่องทาง อันแนวทางกับหวานใจเนาะก็ ขอขอบใจสำหรับทุกกำลังใจที่เข้ามา ให้กำลังใจ ตลอดเนาะก็ แล้วก็ขอขอบใจท่านที่ ว่าเข้ามาติชมว่า ต้องเฮ็ดแบบนี้เด้อต้องแบบว่าต้องเป็นแบบนี้เด้อก็อันนี้ก็หวานใจก็ต้องขอขอบใจเนาะท่านที่ว่า คอยเตือนแล้วก็แนะนำหวานใจเนาะอันนี้ก็ท่านใดที่ว่ามีแบบว่ามีอย่างที่ว่าอยากแนะนำเพราะว่าหวานใจก็ อัน เพิ่งจะ เป็นแบบว่า เขาเอิ้นว่าเป็นนักเรียนเนาะเป็นนักเรียนคือกำลังแบบว่าเรียนแบบว่าเรียนไปเรื่อยๆก่อนเนาะก็สิเฮ็ดผิดพลาดแน่แล้วก็เนาะก็บกพร่องไปแน่แล้วก็ อยากให้พี่น้องทาง บ้านแล้วก็ เข้ามาเนาะเข้ามาแบบว่ามาเตือนแบบว่ามาแนะนำให้หวานใจเนาะอันนี้คือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะพี่น้องเนาะก็ขอขอบใจเด้อเนาะท่านที่คอยเตือนแล้วก็แนะนำหวานใจก็อันนี้คือว่าเนาะถ้ามีอย่างที่ว่า อยากให้หวานใจแบบว่าคอยปรับปรุงไปเรื่อยเนาะก็สามารถคอมเมนต์แบบว่าคอมเมนต์แบบเบาๆก็ได้นะเพราะว่าอันเนาะก็ว่าแบบย้านแบบบ่สุภาพ <laughs> ทางข้อความเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็คือว่าหวานใจก็ดีใจเนาะที่ว่ามีแบบว่ามีพี่น้องที่แบบว่าเพิ่นนั้นตำหนิว่าต้องเฮ็ดแบบนี้เด้อต้องบ่เฮ็ดแบบนี้เด้อเนาะอันนี้ก็ คือว่าดีใจได้ที่ว่ามีคนคอยเข้ามาเตือนแล้วก็คอยแนะนำให้หวานใจก็เพราะว่าเราก็เป็นอันนักเรียนใหม่เนาะก็ยังบ่ทันได้รู้อัน เวลาที่เราลงคลิปเฮ็ดคลิปหั้นนี้นะอันนี้ก็ สามารถตำหนิติชมกันเข้ามาได้เนาะหวานใจก็บ่ได้แบบว่า มีแบบว่าจิตใจแคบก็เป็นคนที่กว้างขวางอยู่ได้เนาะก็ บ่แม่นว่า เวลาที่มีหยังที่ว่าอยากตำหนิหวานใจเนาะก็สามารถ แบบว่าบอกหวานใจได้เลยเนาะเพราะว่าหวานใจก็ พร้อมที่จะ อันปรับปรุงไปเรื่อยๆเนาะเราก็บ่ทันได้แบบว่า ผ่านจุดๆนี้ก็เฮาก็ต้องการคำแนะนำจากหลายๆท่านที่เพิ่นเคยอาจจะแบบว่าผ่านประสบการณ์มาแล้วเนาะอย่างเช่นกับอาจารย์เพิ่นก็แนะนำมาไปแบบว่า แนะนำแบบสิ่งที่แบบว่าดีๆเนาะให้กับหวานใจทุกมื้อทุกมื้อเนาะก็สิ่งใดที่หวานใจเฮ็ดแบบ บ่เป็นหรือว่าอันเฮ็ดผิดพลาดไปเพิ่นก็ ขออภัยกับพี่กับน้องแต่เราก็ค่อยๆปรับกันไปเนาะเพราะว่า เราก็ยังบ่ฮู้ <laughs> ก็บ่เป็นหยังเนาะก็เข้ามาแล้วก็เข้ามาเอาโชคเอาลาภเนาะก็ มื้อนี้ก็ขอให้แตกทั้งสี่หน่วยให้กับพี่กับน้องเด้อเนาะ บ่แตกทั้งสี่หน่วยก็ขอให้มาบนล่างเนาะจักหน่วยใดหน่วยหนึ่งเนาะเพราะว่า ใจแท้ก็อยากให้มันแบบว่าเข้าแบบว่ารอบแรกให้กับพี่กับน้องแล้วพอเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะก็เฮาก็บ่ได้ ให้แนวทางแบบปังมาหลายมื้อแล้วหวานใจก็รู้สึกแบบว่า สังเกตเบิ่งก็คือว่าหงอยๆหน่อยนึงเนาะมื้อนี้ก็เฮาก็ขอให้ มาปังอีกเด้อขอให้พี่น้องได้ค่ากับข้าวกันรอบเย็นเนาะพี่น้องเนาะ ฮานอยมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้3กับ4เนาะพี่น้องเนาะ ก็หวานใจก็ เจาะให้เนาะก็เจาะให้บางตัวเลขหวานใจให้ วิ่งรูด3กับ4แต่ว่า ท่านใดที่ เล่นแนวทางของหวานใจคนเดียวเนาะก็สามารถวิ่งรูดได้เนาะแต่ถ้าว่าท่านใดที่ว่า อันเอาแนวทางของหวานใจแล้วก็อาจารย์ก็เฮาก็ลองเจาะเจาะเอาก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าอันนี้เฮาก็เป็นเพียงแนะนำให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็แบบว่าบ่ได้แบบบังคับว่าต้องเล่นแบบว่า เล่นให้แบบเบิดเนาะต้องเล่นกับอันผู้นี้เนาะก็คือว่า เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะก็เฮาก็มักก็สามารถเอาไปพิจารณาแล้วก็ท่านใดที่บ่มัก ก็บ่เป็นหยังเนาะเข้ามาให้กำลังใจหวานใจได้เด้อหวานใจก็ สิ อันที่บางครั้งเนาะอันศัพท์ภาษาของอันเฮาหั้นก็บางครั้งก็ เว้าก็อาจสิบ่ค่อยแบบ คือกันเนาะบางทีก็คันเว้าหยังที่ว่าผิดพลาดแล้วก็ขอโทษขออภัยกับพี่น้องเด้อเนาะก็ เฮาก็มาเอา โชคกันดีก่อนบัดนี้ ฮานอยมื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูด3กับ4เนาะก็มี30 34 35 36 แล้วก็ 38 เนาะ 30 34 35 36 แล้วก็ 38 เด้อวิ่งรูด 4 เจาะ 4 ก็มี 40 42 45 47 แล้วก็ 49 เด้อพี่น้องเด้อ 40 42 45 47 แล้วก็ 49 เนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภออกไปขอให้เฮงปังๆเด้อมื้อนี้ก็บ่ว่าท่านสิไปเจาะไปจิ้มตัวใดเนาะที่พี่น้องที่ได้ หวานใจได้เจาะออกมาให้เนาะบ่ว่าท่านสิไปเจาะเอาตัวใดก็ขอให้เข้าตัวนั้นตรงๆเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้ได้รับโชคลาภกับหวานใจออกไปเด้อก็ ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปของหวานใจเนาะเข้ามาติดตามหวานใจครั้งแรกก็ อาจสิ บ่ทันได้มีช่องทางที่ว่าจะจิ้มจะซื้อแนวทางเนาะพี่น้องเนาะก็ สามารถเข้าไปตรงใต้คลิปของหวานใจได้เนาะก็หวานใจก็สิได้ปักหมุดร้านให้เนาะก็เข้าไปแล้วก็บอกว่ามาจากช่องของหวานใจก็สิได้รับเครดิตพิเศษ50 บาทเนาะพี่น้องเนาะก็เฮาก็อยากให้พี่น้องได้สิ่งดีๆเนาะบ่ว่าสิเป็นทางแนวทางหรือว่าร้านที่มั่นคงปลอดภัยเนาะก็ บางครั้งก็อาจสิแบบว่าบกพร่องแบบว่า อัน ก็ถ้าบ่แบบว่ามีหยังที่ว่า อันขัดข้องเนาะเพิ่นก็โอนไวจ่ายจริงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าพี่น้องแบบว่าถูกหลายหั้นนะเพิ่นก็อาจสิซักซ้าแหน่หน่อยนึงก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเนาะ ก็ฝากได้เด้อเนาะพี่น้องฝากร้านทรัพย์ร่ำรวยให้กับพี่กับน้องได้เด้อเข้ามาแล้วก็ ขอให้ปังๆ เพราะว่าสิเป็น ฮานอยหรือว่าหวยลาวเนาะมื้อนี้ก็ ใจก็อยากให้เข้าตัวเจาะตรงๆเนาะอยากให้เข้าทั้งบนทั้งล่างให้กับพี่กับน้องแหละแต่ว่าบางครั้งก็สิมาตัวรูด บางครั้งก็สิมาตัวเจาะ อันนี้มันก็เป็นแต่บางช่วงเนาะก็ เฮาก็ให้กำลังใจกันไปจังซี่แหละ <laughs> ถ้าบ่มีกำลังใจเนาะเฮาก็แบบเฮ็ดตัวเลขออกมาก็อาจสิบ่ ค่อยดีเนาะพี่น้องเนาะแบบสมมุติว่าเรามีแบบแนวแบบว่ากังวลใจบ่หรือว่า มีแนวบ่ดีคิดในใจเนาะเราก็เฮ็ดตัวเลขออกมาสิบ่ดีเนาะเราก็ต้องได้เฮ็ดให้มีกำลังใจแล้วก็ คิดสู้เนาะ <laughs> ทุกอย่างมันก็มีสู้ไปเบิดเลย <laughs> คืออันนี้เนาะหวานใจกะบ่ทันได้มีรายได้แบบว่าทางอันซ่องเนาะเฮาก็สู้ไปทุกมื้อเนาะสู้เพื่อว่า เฮาก็แต่ละคนเฮาก็มีจุดประสงค์เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่แม่นว่าของแต่ละอย่างสิได้มาแบบง่ายๆเนาะเฮาก็ได้สู้ไปหมดทุกอย่างหั้นแหละเนาะก็อยู่ที่ว่าเฮาสิอดทนหรือบ่จั่งใดเนาะเฮาก็อันนี้ก็หวานใจก็ ขอกำลังใจจากพี่น้องเลยเด้อก็ขอให้เฮงปังๆเนาะกับฮานอย ก็เดี๋ยวไปพ้อกับหวานใจอีกรอบเนาะพี่น้องเนาะกับช่วงหวยลาวเด้อ